พาครับ เอามีหมายค้นไหมครับ มีหมายค้นไหม มีหมายค้นไหมครับ เอามีหมายค้นไหม
หมายไหนมึง หมายไหนมึง
ไม่เจ็ดแบง
นี่สถานที่ราชการ
เอาแล้วโรงพักแล้วทำไมอะครับ โรงพักแล้วทำไมครับ
ลบไป
โรงพักแล้วทำไมครับ โรงพักแล้วทำไม โรงพักแล้วทำไมครับ
มาชากเสื้อคอแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ ผมลงแน่นอน ไม่ต้องกลัว นี่เฟซบุ๊กแน่นอนครับผม
ชากเสื้อคอแบบนี้ไม่โอเค
ใช่ ชัดๆเลย ยิ้มครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ ยศอะไรด้วย
ไป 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 ไป
ครับ ผม สภ.คอหงส์นะครับ สภ.คอหงส์ ครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
เออ แล้วมึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร
ตามึงนี่ชื่ออะไร
ไม่บอกครับ ผมมีสิทธิ์อยู่แล้ว สิทธิมนุษยชน ผมรู้ ผมเรียนมาพอครับผม ผมไม่ได้โง่เหมือนควายครับผม เอาดิ ประชาชนมาถามแบบนี้แล้วมาไล่กลับมาด่าว่าไปถามพ่อมึงที่บ้านแบบนี้มันไม่ถูกครับ มันไม่ถูกครับ มึงเอาลงเลยนะ พรุ่งนี้มึงเอาลงเฟซเลยนะ